โอเคครับ สวัสดีผู้ชมคนไทยเชื้อสายดาวพฤหัสทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมราชาเด็กเนิร์ดก็มีนะ ก็น่าจะรู้นะครับ มีอัปเดต patch ใหม่นะฮะ โอ้โห มี โอ้โห แม่งเปลี่ยนไปเยอะ พอๆกันอยู่นะ เออ นะครับ โอเค ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่ผมจะมาพูดเลย อย่างแรกก็คือ patch ใหม่ว่ามันมีอะไรบงอะไรบ้างนะฮะ เพียงแค่คุณคลิก patch ใหม่ทุกอย่างก็จะขึ้นนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ถามว่า patch ใหม่เนี่ยเห็นมีลูกซองใหม่ด้วยที่สามารถยิงแล้วโดนศัตรูข้างๆกันได้นะครับ อ่า อันนี้ทางอัปเดตเกมนะวันที่สี่ธันวานะครับ นะ มีอะไรบ้างนี่ครับ โหมดทั่วไปก็จะมีคล้ายๆกิจกรรมฮาโลวีนครับ กิจกรรมฮาโลวีนจะอยู่แถวสุสาน แต่กิจกรรมนี้นะครับจะอยู่แถวหอนาฬิกานะครับ ในโหมดทั่วไป โหมดธรรมดามั้งถ้าจำไม่ผิด เออใช่นะครับ ซึ่งก็จะมีเนี่ยตามนี้เลยนะครับ เทศกาลหิมะในหอนาฬิกานะครับ ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เออ แล้วก็มีบลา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 แห่น้ำแข็งบลาบลาจุดลดจิ๊บ การปรับปรุงบลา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 สามารถมาอ่านได้นะครับ นะ แล้วก็มีอาวุธใหม่ในตู้ อ๋อเนี่ยมีอาร์คหนึ่งราคาสามร้อยโอ้โห แม็กสิบหนึ่ง เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นี่คือปืนใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมแสงหนาวมาเหนือนะฮะ อืม ของ ซี วี ซี กับปรับปรุงอื่นนะครับ นะ ใน ซี วี ซี ก็จะมีลดราคานะครับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ เอ ซี แปดสิบ ก็คือคล้ายๆเป็นปืนคล้าย เอส เอส กับ Woodpecker ลดหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย แม็กสิบสอง ไอเทมไซเบอร์เหลือ หนึ่งพันหกร้อย ถือว่าดีนะครับ อาร์คสอง ไอเทมไซเบอร์เหลือ หนึ่งพันหกร้อย ทากอนปืนระเบิดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย เออ ไอเทมไซเบอร์ โหมดอื่นๆก็จะมีโหมดมนุษย์หิมะนะฮะ แล้วก็ตัวละครนะครับ มีตัวละครใหม่อย่างโคดะนะ มีการปรับปรุง skill นะครับ นะ มีการ nerf skill อีก โอ้โห ทัศยะหนึ่ง nerf ยิ่ง nerf ยิ่งดี ผมบอกเลยแม่งโกงเหมือนกันนะ แม่งฟื้บฟื้บแล้วก็ตั้งรอยิงปังปังแตกเนี่ยนะ การปรับปรุงตัวละครใหม่ นี่โคต้า โคดะเฮียอะไรล่ะ จิ้งจอกหิมะนะฮะ เออ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันไปที่ตัวละครนะครับ ซึ่งมีตัวละครมาใหม่นะฮะ ไหนวะ เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้มีนี่แล้วโอ้เลเวลอัพเลเวลไปนะฮะ นี่ฮะ ตัวละครใหม่ ออร่าอย่างหรู เปิดใช้งานพลังออร่าเป็นเวลา สิบ วิ เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และตรวจจับศัตรูที่อยู่หลังกำบังในระยะ ห้าสิบ เมตรในทุกทุกๆวินาที ไม่สามารถตรวจจับผู้ที่ย่อหรือหมอบได้ อ๋อ คือต้องยืนเท่านั้นนะครับ คูลดาวน์ หกสิบ วิ ขนาดโดดร่มจะไฮไลท์ตำแหน่งศัตรูในมุมมองแต่ผลนี้ไม่แชร์กับเพื่อนร่วมทีม คือเราเห็นคนเห็นคนเดียวนะครับ มีไลล่าที่โดนบัฟมั้งน้ำแข็งมรณะ ตัวละครนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังวิจัยอยู่นะครับว่าจะใช้ตัวละครอะไร หนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยของรอบนี้ก็คือน่าจะเป็นตู้ Royal Go Royal นะครับ ก็จะมีชุดใหม่นะครับที่ดาวน์โหลดก่อน แล้วก็ไม่รอช้าสุ่มฟรีไปเลย เออ นะฮะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ เซตก็จะมีเสื้อกางเกง รองเท้า แล้วก็หมวก คล้ายๆชุด ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวยุโรปอะ ผู้บ่าวจักรพรรดิยุโรปนะ อันนี้ก็ต้อง อันนี้เราสุ่มไปแล้วนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวก็สุ่มนี้ก่อนฮะ ตกลง แล้วก็รับนะฮะ โอเค ตัวสุ่มมีทั้งหมด เก้าสิบ ใบ ดวงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เพราะว่าสุ่มฟรีนั่นเองนะครับ มีสุ่มฟรีทุกๆ หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กับโกอีก แปดหมื่นห้าพัน ถ้าชอบถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไป ไป สามสิบ ไม่รับฟรีนะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ออกครับ เกือบหมด <laughs> ไอสัตว์ เกือบหมด <laughs> เกือบหมดตูด <laughs> ลืมแคปด้วยไม่เป็นไร เปิดไปเลยฮะ แล้วก็ใช้ทันทีด้วยฮะ เพราะว่าเกมนี้เราจะมารีวิวชุดนี้เลยนะครับ เออ จริงๆผมไม่รู้นะ อันนี้คือ คือไม่รู้จริงๆนะครับ นี่ชุดก็จะประมาณนี้นะฮะ โอ้โห เท่นะฮะ หล่อเท่ซะเหลือเกินนะฮะ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีนี่เทศกาลน้ำแข็งนู่นนี่นั่นนะครับ เราจะมาเล่นในโหมดโดดร่มทั่วไป ซึ่งมันสามารถเลือกได้นะครับ เราจะเลือกเป็นเกาะสวรรค์นะฮะ เออ นะ แล้วก็ไปที่หอนาฬิกา บาย ลุย let's go โอ้ท่าเต้น โอเค นะฮะ จริงๆมีไฮไลท์เยอะแยะมากมายนะครับ ที่หลายคนอาจจะ บอกว่าเฮ้ยมันมีอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ บนข้ามหมดคืออะไรวะ เออผมงงมากเลยโอ้เดี๋ยวเข้ามาศึกษาเอาฮะ นะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า สี่ วี สี่ ใน patch นี้ซีซั่นนี้ไม่เอา master นะ ขึ้น rank แดงพอนะครับ นี่ก็จะมีไฮไลท์นี่อาวุธใหม่นะครับไป เจอ ขออนุญาตแคปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แคปทันไหมไม่รู้ ผมว่าทัน โอเค เจอคนเชียงรายฮะ น่าจะระดับจังหวัดนะครับ เราก็ mark ไปที่หอนาฬิกาเลยนะฮะ จริงๆจะมีสุสานเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเคยรีวิวไปแล้วในโหมด Dead by Daylight แล้วก็คล้ายๆกันแหละมันเหมือนกันเป๊ะ จะ <laughs> ให้มันรีวิวซ้ำทำไมอ่ะไอ้ควาย <laughs> นะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีแรงในการทำคลิปนะ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะ นะครับ ไหนจะนู่นนี่นั่น ไหนจะภาระที่บ้าน ไหนจะล่าสุดเนี่ยพ่อก็รถล้มอีกนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะ ก็มีคนมาเล่นเหมือนกันว่ะ <laughs> บอกเลย นี่ฮะ ก็จะมีสกี อู้ มีสกีให้เราเล่นด้วยนะฮะ โห อีคนลงเพียบเลย นะฮะ มันเล่นตรงตั้งแต่ไหน อ๋อ มี มีที่ตรงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มของนะฮะ โอเค ฟาร์มของเสร็จแล้วนะครับ เราก็เล่นสกีเลยนะฮะ แล้วก็ไป นี่เป็นไง โคตรเท่ ถือปืนได้ด้วย เออ นะฮะ สกีอันนี้ไม่รู้จะสูงสุดอยู่ที่ไหนนะฮะ ไม่เจอแล้วเจอแล้ว โห โอ้โห นี่มึงมาเล่นสกีกันใช่ไหม ไม่เล่นเกม ไม่เล่น โอ้โห แม่งเล่นกันเพียบเลย โอ้ย พี่ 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 ใจเย็น พี่ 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 ใจเย็น โอ้โห เกิดใหม่ครับ อ๋อ มันมีสกีบอกว่า เดี๋ยวเราจะลงแถว แถวพีคแหละ นะครับ มันจะมี มันจะมีบอกนะครับ เดี๋ยวลงแถวนี้นะครับ มันสามารถเล่นสกีได้นะ เออ ท่านผู้ชม นี่มันก็จะมีเส้นทางบอกว่าเราเล่นตรงไหนได้อะไรได้นะฮะ มีด้วย นี่แล้วก็ไปฮะ อ๋อ นี่แล้วก็รอใครสวนมากกูยิงหมด <laughs> นี่นี่นี่เป็นไง เฮ้ย มันเป็นลูกเล่นใหม่นะเว้ย ไม่น่าเชื่อ นี่ เป็นการเดินทางข้ามเวลานะฮะ แล้วก็มาฟาร์ม ฟาร์มเสร็จปุ๊บ เหมือนผมได้ยินเสียง นี่ไง โอเค เกมนี้ผมจะไม่เล่นจริง ไม่เล่นจริงจังนะ เพราะว่ามารีวิวสกี หลักเล่นสกีไง แมว แน่จริงก็ตามมาสิจ๊ะ อืม แน่จริงก็ตามมา <laughs> โอ้โห โอ้โห โคตรสูงอะ สุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ย จะมีคนยิง โอ้ย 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 ยาไม่มี โอ้ย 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 คุย กูเล่นสกีอยู่อีเวน <laughs> มันสามารถขึ้นกลางคันได้ โอ้โห มันเป็น ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแมปที่ ถ้ามีแมตช์อันดับนะ บอกเลยว่าโคตร โคตรเหี้ย <laughs> มันทำให้ลูกเล่นมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็เรททีนึงก็ประมาณกุมภานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมแพทในแพทใหม่ มีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มสามสิบบาทนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเติมแป๊บหนึ่ง กูสุ่มแน่ โอเค ซื้อสำเร็จแล้วนะ เราก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่มอีกสี่กล่อง มาดูกันว่าสิ่งที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวขออัปเดตกัน จริงๆเพิ่งอัปเดตไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมนี่ แสงสว่างนะ มันต้องรับในสักที่หนึ่งนะฮะ แฟชั่นนะครับ อัปเดตไปเลยนะฮะ มันจะอยู่ในเกมจัดอันดับ มีโหมดโบนัสข้ามโหมดคืออะไรวะ ถึง rank Heroic Master ในโหมด สี่ วี สี่ เพื่อรับคะแนน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเติมในโหมดจัดอันดับในแต่ละแมตช์ที่ต่ำกว่า rank Heroic Master นอกจากนี้คุณยังได้รับเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับไอคอนโหมดจัดอันดับด้วย เฮ้ย ดีนะ แล้ว สี่ วี สี่ อ่ะ มีไหม ถึง อ๋อ โบนัสข้ามโหมด ถึง rank Heroic Master ในโหมดจัดอันดับเพื่อรับคะแนน สิบ คะแนนสำหรับปกป้องอันดับในเพิ่มเติมใน สี่ วี สี่ ในแต่ละแมตช์ที่ต่ำกว่า rank Heroic หรือ Master นอกจากนี้คุณยังได้รับเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับไอคอน rank สี่ วี สี่ ด้วย เออ ถือว่าดีนะ แต่สำหรับผมผมแนะนำให้มาอันนี้ดีกว่า เออ พอช่วงต้นซีซั่นปุ๊บ เราอันนี้ขึ้นแดงใช่ไหม พอขึ้นแดงปุ๊บ เราก็จะได้โบนัสตรงนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เพื่อขึ้น diamond เร็วขึ้นอีกนะฮะ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะฮะ เออ ก็เป็นการอัปเดตที่สมดุลนะฮะ ถือว่ายกนิ้วโป้งให้เลย เพราะว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ นะ ก็จะมีกล่องสุ่มนะฮะ โอ้โห เปิดไปก่อนฮะ อันนี้คือมันมีทุกทุกชิ้นอยู่แล้วอะ ต้องเปิดอะ จำเป็นต้องเปิดนะครับ นะ ชุดอีกประมาณตอนนี้เหลือแค่สิบสามชุด ในอนาคตอาจจะเปิดเร็วๆนี้แหละ มีแปดกล่องฮะ เปิดไป ก็จะมีสี่กล่องนะครับที่เราจะเปิดนะ ไม่รู้ดวงจะดีหรือเปล่า หรือดวงใช้ในเกม Black Clover หมดแล้วนะฮะ เพราะ Black Clover ผมก็ได้ดวงค่อนข้างดีอยู่ แค่โหลดเลทแค่ลิตรตัวเดียวนะฮะ มันมีไรอาร่างสองด้วยแหละ แต่ลิตรร่างสองก็น่าจะมาในอนาคต น่าจะเป็นพาโททีป่ะวะ เออ อันนั้นมันเป็นวิลเลียมป่ะ ที่มันปอถอดหน้ากากออกนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ จริงๆแน่ใจแต่ตัวไม่อยากพูดนะครับ นะ ซึ่งก็ นี่ฮะ อ่ะ skin นี้ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ อัตรายิงสองนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดี แต่ เอ็น เก้าสี่ ผมมี skin อยู่แล้วมั้ง ใช่ใช่ ผมมี skin มาอยู่แล้ว เอ็น เก้าสี่ นี่ ไม่ใช่ นี่ ระยะสอง อันนี้ก็คือผมเล่นเป็นชาร์จอะ คือยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะฮะ อันนี้ใส่ไป แต่ผมอยากได้อาร์คมากอะ skin ถาวรสัก skin นะฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ก็จะมี เอ็ม หนึ่ง สี่ เอ็น หนึ่ง Flaming School แล้วกับ เอส เค เอส ที่เพิ่ม magazine นะครับ อันนี้เพิ่ม damage สอง magazine หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น FAMAS นะครับ อัตรายิงสอง อันนี้ก็ reload สอง ถือว่าดีนะ เพราะว่าวิธีสูตรคาเก้าแปดอะ ถ้าเรา reload อะ ผมจะลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งไปเรื่อยๆ มันจะเร็วกว่าสองเท่า มันจะเร็วกว่าชักอีกประมาณ สี่ห้า วิเลย ประมาณเกือบสองเท่านะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องนี้เลย เพื่อไม่รอช้าไป เกลือ จริงๆเราสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็อัพ ถ้าเกลือสุดๆก็คือครบความชำนาญ เอ สุ่มไปเลยจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ถาวรนะฮะ กล่องนี้รู้สึกไม่ได้สุ่มเลยนะครับ ถ้าดวงดีคือฮามกันนะ อือหือ ได้สามวันก็ยังดีฮะ สเปซอันนี้ Arctic Blue นะครับ สมัยก่อนนี้คนฮิตมากสเปซนะ อันตรายิงสองนี่ อันนี้ก็ถือว่าดีพอๆกัน แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นนะฮะ แล้วก็ตู้นี้ไม่ไม่เคยเปิด ไม่เคยเปิดเลยนะฮะ ไม่ใช่กล่องนี้นี่ เออ นะ แล้วกล่องสุดท้ายครับ นะ คือ สามสิบ บาทก็ได้คุ้มอยู่นะ เผื่อมีโอกาสได้ถาวร ถ้าได้ถาวรคือเวอร์เหมือนกันนะ ตู้นี้ก็ อันกล่องนี้ก็ไม่เคยสุ่มนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปอ้าว ไอสัตว์ถาวร <laughs> กูกำลังจะปิดคลิปเลยเฮีย <laughs> โอ้โห ไอ้เฮียอยู่ดีๆสึกได้ถาวร <laughs>
One hour later.
เออ โอ้โห ดูดีก็ได้ถาวร อ่ะ กล่องเดียว กล่องเดียวถาวร แต่ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมมี skin เอ สี่ เอ หนึ่ง ถาวรอยู่แล้ว อี โว ซึ่งมีอันนี้ damage หนึ่ง อัตรายิงหนึ่ง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ผมมี skin น่าจะเยอะสุดละ มีอันนี้ที่ สุ่มออกนะ อันนี้เป็น skin ซอมบี้นะครับ นี่ตายิงหนึ่ง ถ้าเทียบกันน่ะ ผมว่าก็พอๆกันนะ เออ แต่ผมว่าให้นี่ดีกว่า เพราะว่ามีอัตรายิง อันนี้มันลดแม่นยำ อันนี้มันแม่นยำเท่าเดิมก็ พอๆกันนะ แต่ผมเลือกว่าอันนี้ดีกว่า นะครับ ก็จะมีฟาร์มาร์ทนะฮะ อืม ซึ่งผมใช้ตายิงสองอันนี้อยู่แล้ว Private Eye ก็คุ้มอยู่แต่ลดระยะ นะฮะ ผมใช้นิวเก้าชั่วโมง เออ คาเก้าแปดผมใช้เป็น damage สองนะฮะ โห ดีใจจนแคปหน้าจอไม่ได้อะ แคปหน้าจอจนหน้าจอดับอะ เออ ผมใช้เป็นนี่อยู่ นะ skin ฟรีนะฮะ บูย่าดีเลเวลสี่นะฮะ เวกเตอร์นะครับ มีเวกเตอร์ด้วยโอ้มี นี่ ผม skin ผมใช้เป็น ไอซ์นะครับ damage magazine หนึ่ง อันนี้ผมใช้เป็นเจาะเกาะ นะ ผมมี skin เดียวไง ฟูดแฮกเกอร์ผมมีหลาย skin อยู่ แต่ผมใช้เป็นอ่องทองระยะสองเจาะเกาะหนึ่ง ยิ่งเพิ่มระยะไกลยิ่งแรงไง เออ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ patch ใหม่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างรวมไปถึงสุ่มกาชาโง่ๆสรุปก็ได้ skin ฟรีหนึ่ง <laughs> skin ถาวรอีกหนึ่งเออ สงสัยดวงคือหมดแล้วนะ ตอนนี้ดวงคือหมดแล้วปีนี้รอดีเซ็ตดวงเลย <laughs> แล้วพบใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์กันมาได้ สวัสดีครับผม